สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โด DN นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมา stream เกมที่ชื่อว่า เปสไม่ใช่ครับ เปลี่ยนเขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น eFootball แล้วนะครับ ก็คือเกมนี้ก็จะรูปแบบเหมือนเดิมเลย แล้ววันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่น อ่า เป็น rank อ่ะเป็น rank ของเกม eFootball ก็ทีมที่ผมจะใช้วันนี้ก็จะเป็นทีม Leicester City Football Club ของคนไทยครับ ก็จะเป็น Full Team Leicester ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ วันนี้นะครับทีมที่เราจะเจอก็ อืม โอ้ เขาใช้แบบ ใช้ตำนานเลยอะกะกะแบบกะถล่มผมเลยอะแต่ผมก็สู้ไง ผมก็ต้องสู้เพราะว่าแบบ ใจเรามันรักเลสเตอร์เนาะ ดูตำแหน่งก่อนใครไม่ฟิต อ่า โอ้โห เอ็น ดี ดี ผมไม่ฟิตว่ะทุกคน ครึ่งแรกเหรอ ผมใช้เอเนโชก่อนแล้วกัน นี่ตัวผมก็จะมีประมาณนี้ก็ ส่วน อ่า เขาเรียกว่า ตัวดำเนินเกมของผมหรือว่าตัวแผ่นกลางก็คือแมดดิสัน แต่ที่จริงแบบเขาย้ายไปสเปอร์แล้ว แต่ว่าผมแบบ ผมมันรักไง ผม ตัวชอบอะ เอาเป็นว่าไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อีกฝั่งตรงข้ามเขากดแล้ว มา ทุกคนว่าผมจะโดนกี่เม็ด <laughs> แล้ว full เลสเตอร์กับ อีกทีมของตำนานอะผมจะสู้ได้ไหมล่ะ ก็ต้องไปดูกันครับ มาดูครับเกมอัปเดตใหม่
Hello, everybody, and welcome to today's match.
เขาใช้โค้ช ไม่รู้จักอะ <laughs> จริงไม่รู้จักจริงโค้ชชื่อใครวะ มาครับ ก็ผมก็จะใช้สไตล์แบบป้องกันก่อน ให้เรื่องให้มันเลื่อนชั้นอะเพราะว่าเราเพิ่งแบบเพิ่งกลับมาเล่นไง ก็จังหวะนี้ก็อากุล คาตันเย่โอ้โหแมดดิสัน โหเขาแบบทีมเขาแบบคล่องมากเลยอะ ผมนี่ มาวีดีดีส่งครับส่งขึ้นด้านบนแมดดิสัน อืม แมดดิสันส่งใจเช้าอึ๊บเปิดโล่งๆเอ็นนาโชโอ้โห เกือบได้ครับเกือบได้ทุกคนเอาไหม วิ่งคาตันเย่ เกือบหลุดครับทุกคน เวนอากาศ คาตันเย่เอาใหม่เอาใหม่คาตันเย่ส่งให้ ปีขวาผมไปแล้วอึ๊บติดอีกทุกคนโคดี้จังหวะนี้ต้องคืนหลังก่อนนะครับ โอ้โหบุกยากมากอะทุกคน ผมก็กลัวพลาดซะด้วยดิ โคดี้ส่งให้ เอาไปแล้วครับสวยคาตันเย่เปิดหลุดทุกคนหลุดไหมหลุดหลุดกระชากกระชากจังหวะนี้อืออือ ก็ยังแป๊กอยู่ครับทุกคนแมดดิสัน เชลดี้ เขาเร็วอ่ะทุกคน ดูตัวผมดิ ไม่ได้หรอกเลเตอร์ต้องสู้ จัสตินครับแบ็กซ้ายผมไปแล้วปื๊ดส่งอือหืออือหือ เอาใหม่เราสู้ได้เราสู้ได้ท่องไว้เราสู้ได้ผ่านมา ยี่สิบสองนาทีครับ มาวิดี้ จัสติน อือหือ เขาที่โอ้โหสวยครับ วิ่ง ส่งไปอือหือทุกคนสวยนะเนย์มาร์จูเนียร์เนย์มาร์จูเนียร์ปั่นโค้งโค้ง <coughs> เฮอร์แมนเซนผมยังเหนียวอยู่ประตูซื้อมาใหม่ประตูซื้อมาใหม่ เอาคุณ ปุ๊บครับนายเย่ สวยกระชากสวยครับหลุดเนย์ม่าร์มาแล้ว ไม่ไปต่อไม่ได้แมดดิสันส่งทำเกมก่อนเชลดี้ไปแล้วครับวิ่ง วิ่งส่งให้เอเนโชส่งแมดดิสันไม่ทะลุครับ เชลดี้ เชลดี้ ทุกคนอือหือ เบอร์แคมป์โอ้โหเขาส่งใครเนี่ยเร็วจัดตำนานอีกแล้ว เปิดซุป ประตูยังเหนียวอยู่ <laughs> ใจคอไม่ค่อยดีเลยเนี่ย ไปแล้วมาวิดี้ มาวิดี้แมดดิสันหลุดแล้วทุกคนหลุด จัสตินครับ ชาวดี้ชาวดี้ไม่เอาดิเพื่อน จัสตินเอาไหม อือ โหบุกยากนะเนี่ย ผมใช้แบบฟอร์มมาใช้ full เลเตอร์นี้บุกอย่างยากเลยผมก็มีแบบ ตำนานไงแต่ผมแบบ อยากใช้เลเตอร์อะ เอาใหม่นะครับวิ่ง วิ่งส่ง มาวิดี้ครับอือหือ มาวิดี้ คือตัวจริงมาวิดี้นี่ฟอร์มดีมากเลยนะแบบแชมเปี้ยนชิพอะผมดูทุกนัดอะซีซั่นเนี้ย แมดดิสันโอ้โหมาวิดี้โล่งเปิดลูกนี้เปิดโค้งๆ โอ้โห ผมยังไม่ได้อัพเลเวลไงประเด็นอะ <laughs> มันเลยแบบ ที่จริงจังหวะเมื่อกี้มันเปิดได้เนี่ย เนี่ยก็ดูการครองบอลก็เราครองมากกว่าเขานะ
I'm afraid to tell you that we're expecting traffic to be heavy out.
แล้วก็แผนนี้ เป็นแผนที่อาเขาเรียกว่า นักเตะ พลังนักเตะอาจจะอ่อนกว่าแต่ว่าเราเน้นตั้งรับแล้วส่วนกลับก็คือ quick counter ผมชอบใช้แผนนี้เพราะว่าแบบตั้งรับไงแต่ถ้าเกิดเราโดนหนึ่งลูกเนี้ยผมอาจจะเปลี่ยนแผน
Substitution for Brazil, number four,
มาครึ่งหลังมาดูกันใหม่ครับ
Neymar. Number eight,
วิง
number ten,
จัสติน
Messi.
จัสตินไปแล้วปื๊ด
Coming on the field,
ส่งโอ้โห
number twenty-two, Bruno Fernandes.
มาแล้ววิงโอ้โหวิงหนักน่าจะหนักนั่นเลยครับเมื่อกี้
Number twenty-five, Thomas Muller.
สวยครับแมดดิสันแมดดิสันเห็น
Number twenty-one, Son Heung-min.
เอนาโชวิ่ง โหเขาแบบเขาตัวฟูมากเลยนะ แต่ฟุตบอลครับอะไรก็เกิดขึ้น อื้อหือ เอเนโชไปฟาวเขาครับ ดูจังหวะนี้ อ๋อ แล้วที่มันอัปเดตมาใหม่นะผมชอบมากแบบเวลาตัดไฮไลท์ให้ดูอย่างเงี้ย เหมือนภาพมันคมชัดมากขึ้นนะครับ ผมชอบมากเลย เอาใหม่ครับ แมดดิสัน อึ๊บ สวย รอครับทุกคน รอจังหวะเห็นไหม เอเนโชผมวิ่ง แตะบอลได้หนึ่ง เปิดครับ มาวิ โอ้โห นิดเดียวจริงๆทุกคน นิดเดียวจริงๆ เราจะออกนำแล้วอะ นี่ไงทุกคน ทุกคน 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 สวย บอกแล้ว มาวิ ดีดี หนึ่งศูนย์ครับ หนึ่งศูนย์ โอ้ เขาถึงต้องเปลี่ยน เขาถึงต้องพอสเลยอะ มา ผมเปลี่ยนบ้างดีกว่า เดี๋ยวนักเตะแบบ แต่ที่จริงมันก็ยัง นักเตะผมก็ยังไม่เหนื่อยนะ ผมสู้ต่อดีกว่า หนึ่งศูนย์ เลสเตอร์ซิตี้ครับ
Substitution for Brazil, number eighteen, Van Nistelrooy.
มา สติสติ
Number twenty,
โอ้เขาบุกกันนะทุกคน เขาใช้แผนบุกแล้ว นะเห็นจาก
Coming on the field,
แถบสีนี่นะครับ
number nineteen,
แดงข้างล่าง
number eleven,
รอรออินาโช ปุ๊บ
João Felix.
อื้อหือ
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
สวย ทุกคน อื้อหือ ผมขอสตินิดนึง ปั่นโค้งๆฟู โอ้ ผมเพิ่งเห็นว่าเขาใช้ปีเตอร์สไมเคิลนะเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นรุ่นพ่อหรือตัวลูกนะเนี่ย เพราะว่าตัวพ่อก็เป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เหนียวมาก แต่จริงๆที่ได้แชมป์เลสเตอร์ก็เหนียวเหมือนกันครับ เขาย้ายไปนีซไง สัญลักษณ์มันไม่ขึ้นในนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าผมอยากใช้ฟูลเลสเตอร์จริงๆ ดูเขาดิ ส่งแบบ ส่งแบบดิจิตอลอ่ะ ผมแบบสู้อะไรได้เลยเนี่ย ปีกขวานี่ สไตล์ผมก็คือชาก แมดดิสันหลุดเนี่ยคน หลุดแล้วเนี่ย เขาบุกหนักไง เขาต้องเจออย่างเงี้ย ฟุบ เออ ทุกคนดู ทุกคนมอง เอ็นนาโช เอาไงดีเนี่ย วิ่ง ต้องค่อยๆสกัดบอลนะครับ แล้วก็แผ่นเนี้ยครับ มันเขาเรียกว่ายังไงอะ มันไม่ต้องอัพไอ้แผนเข้ากัน คือเล่นนักเตะมันนักเตะสามารถเข้ากันได้หมดเลยอะ เท่าที่ผมดูนะ เพราะว่าซีซั่นที่แล้วอะ มันต้องอัพนักเตะเป็นในทิศทางเดียวกัน มันถึงจะเล่นแบบประสานสัมพันธ์กันได้อะ อันนี้ส่วนตัวผมนะ ผมก็ไม่รู้เพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดไง ตอนนี้ผมก็ยังตั้งรับบุตรอยู่เขา เอาซอนมาลงมาเนี่ย เวลาทุกคนเห็นไหมเวลาทิกผมอ่ะผมจะให้นักเตะวิ่งกลับหลัง ผมไม่ได้ถ่วงเลยนะทุกคนเห็นไหมผมบุกตลอด แต่นักเตะผมก็เหนื่อยแหละ นาทีแปดสิบแปดแล้วเกมนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะถ้าเกิดแบบ ไม่ส่งพลาดเองอ่ะทุกคน เราอย่าไปเล่นถ่วงนะเกมเนี้ย มันไม่หนุกไงเนี่ยเห็นปะ ทุกคนรู้มาวิดี้ สองลูกไหม
Two added minutes has been indicated.
ผมอยากให้แบบอินาโชอ่ะทุกคน แมดดิสันอือหือ อาคุณ จานสองแล้วจาน ก็ เหนื่อยเลย เลสเตอร์ซิตี้ครับชนะบราซิลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แมตช์แรกครับเชฟฟูลเลสเตอร์ ก็นี้ก็สถิติของเกมนะครับผมก็ครองบอล สองครึ่งนะครับผมครองไปห้า
Hello, attendees.
สิบเก้าครับโอกาสยิงหก
This is a lost children's announcement.
แต่ว่าอันนี้มันดิวิชั่นเก้าครับ
Would the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center?
มัน คือ ดิวิชั่นล่างสุดครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ก ราบลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับหรือว่ากดแชร์ก็ได้เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์หน้าตาใหม่ๆแบบผมนะครับขอบคุณครับ